เย้ถึงแล้ววัดถ้ำเสือ แต่ทำไมบันไดมันสูงจังเลยอ่ะพวกเราจะขึ้นไหวไหมเนี่ย
ไหว
งั้นพวกเราไปกันเลย เอ้ยทุกคนแล้วแบบเนี้ยเราต้องเริ่มจากตรงไหนกันก่อนอะ
ถามใครดีอะ
ร้านป้าขายดอกไม้ไหม ป้าไปกันเถอะ สวัสดีค่ะคุณป้า พวกหนูมาจากโรงเรียนเฉลิมพระเกียรตินะคะ ถ้าพวกหนูอยากชมเกี่ยวกับงานภาพวาด พวกหนูควรเริ่มชมจากจุดไหนดีคะ
ด้านในเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาทเก้าชั้นเลยจ้า
อันนี้เหรอคะ
ค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อะไรอ่ะนี่
เฮ้ยชั้นนี้ไม่มีงานจิตรกรรมเลย
งั้นเราขึ้นไปชั้นสองกันเลยไหม
ปะ
ภาพที่ 12 สมเด็จพระนเรศวรยกกองทัพไปตีกรุงกัมพูชา จับนักพระสัตถา เจ้ากรุงกัมพูชาได้ ทรงทำพิธีปฐมกรรม ภาพที่ 13 พระเจ้านันทบุเรงหนีไปตองอู และเผาเมืองหงสาวดี หนีพระนเรศวร หลังจากที่อยุธยาถูกเหยียบย่ำมานาน พระนเรศวรบุกหงสาวดีได้สำเร็จ ภาพที่ 14 สมเด็จพระนเรศวรตีเมืองตองอู พบอุปสรรคคือคูเมืองกว้างและลึกมาก ทรงให้ขุดคลองระบายน้ำออก คลองนี้ได้ชื่อว่าคลองโยเดีย อันเป็นชื่อที่ชาวพม่าในสมัยโบราณใช้เรียกอยุธยา พระมหากษัตริย์ พวกเราช่วยกันนำไหมว่ามีพระมหากษัตริย์ทั้งหมดกี่พระองค์ มีตั้งแต่สมัยสุโขทัย อยุธยา รัตนโกสินทร์ รวมทั้งหมด 16 พระองค์ ชั้นที่ 6 นี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธเจ้านี่นา มีใครพอรู้ประวัติไหม
มาใครอยากรู้เกี่ยวกับภาพไหนถามกูดูมาเลย
ภาพนี้ล่ะ
ภาพนี้เป็นภาพที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลก พระบรมศาสดาได้เยื้องย่างลีลาเสด็จลงจากดาวดึงส์โดยบันไดแก้วมณีมัยท่ามกลาง เทพยดาในหมื่นจักรวาล มีท้าวสักกะเป็นต้น
แล้วภาพนั้นล่ะ
ภาพนี้เป็นพระภูริทัตยิ่งด้วยศีลบารมี ถูกอารัมพายหมองูมาจับไปไม่ทำอันตราย เพราะเกรงศีลจะขาด
ช้าก่อนพวกเรา งานนี้เตยไม่ได้เป็นผู้อธิบายคนเดียวนะ แต่เตยมีผู้ที่รู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของพระพุทธรูปองค์นี้ มาเล่าให้พวกเราฟัง ท่านผู้นี้ก็คือครูลุงมหาโดดมัคคทายกแห่งวัดถ้ำเสือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
พวกเราช่วยขอรบกวนคุณลุงหน่อยนะคะ ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของพระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์นี้ให้พวกหนูฟังหน่อยค่ะ
ความเป็นมา พระพุทธรูปองค์นี้นะ เริ่มมาสร้างตั้งแต่พ.ศ. 2515 จากการที่ว่าเริ่มเป็นวัดพ.ศ. 2514 และพ.ศ. 2515 ก็เริ่มสร้าง พระพุทธรูปชื่อเต็มๆก็หลวงพ่อชินประทานพร สร้างประมาณสัก2 ปีกว่าเกือบ3 ปีเป็นปูนปั้น แล้วก็ที่เรามองเห็นเป็นโมเสสแต่ก็ อาจจะเก่าไปหน่อยเพราะตอนนี้เราบูรณะใหม่ พอตั้งเสร็จอะไรเสร็จก็ เห็นว่ามันตากแดดตากลมตากฝนเขาก็เลยสร้างซุ้มขึ้นมา ซุ้มที่เราเห็นเนี่ยคล้ายๆพญานาคพวกเนี้ย ซุ้มเนี่ย การสร้างเขาก็เพราะ บนเขาเนี่ยมัน ต้องรู้จักวิธีทางลมการสร้างก็เลยเป็นการที่ว่า มีช่องลมระบายตลอด เพราะลมด้านหน้าเนี่ยเขาเรียกไอ้ทิศเหนือ ลมจะมาช่วง 4 เดือนตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาธันวามกรา4 เดือนนะลมจะมาทางทิศเหนือ ลมจะแรงพอลมแรงเนี่ยพอเข้าไปปะทะหน้าหลวงพ่อชินประทานพรเนี่ยหันหน้าไปทางทิศเหนือ แล้วช่วงตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาธันวามกราลมจะมาทางทิศเหนือพอลมแรงเข้ามาปะทะซุ้มเนี่ย แต่เขามีช่องระบายของเขาพอลมแรงจะทำให้ ลมเนี่ยอ่อนตัวลงมา แล้วถ้าเกิด ทางทิศใต้ ลมก็จะมา8 เดือน8 เดือนก็พอลมมาแรงก็ปะทะมันมีช่องระบายของเขา การสร้างเนี่ย ก็ใช้เวลานานแล้วก็ งบประมาณมากพอสมควร พอสร้างเสร็จอะไรเสร็จก็ พุทธศาสนิกชนก็มากราบมาไหว้กันมาขอโชคขอลาภขอพรกันจนประสบผลสำเร็จก็หลายๆหนูจะทำอันไหนอีกไหม
เราเดินกันมาก็เยอะแล้ว เพื่อนๆคิดว่าวัดถ้ำเสือมีอะไรสะดุดตามากที่สุด
เจดีย์เกศแก้วมหาปราสาทไง เดินเข้ามาก็เห็นเป็นอันดับแรกเลย
คุณลุงคะ ตั้งแต่หนูมาที่วัดถ้ำเสือเนี่ยก็เห็นเจดีย์กับเก๋งจีนอยู่คู่กันเลย มันมีที่มาที่ไปยังไงเหรอคะ คุณลุงอธิบายให้ฟังได้ไหม
ได้นะเดี๋ยวจะอธิบายเล่าระหว่าง เจดีย์แปดเหลี่ยมกับเข่งจีนนะ เจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมนี่ เริ่มสร้างตั้งแต่พ.ศ. 2524แล้วก็พอสร้างเสร็จก็ใช้เวลาหลายปี แล้วก็ เอาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย ไปประดิษฐานอยู่ชั้นที่ 9แต่การที่เราเห็นทรงแปดเหลี่ยมเนี่ยทำไมต้องสร้างทรงแปดเหลี่ยมเพราะ บนภูเขาเนี่ยลมมันแรง เพราะจะต้องสร้างระบบ เป็นเหลี่ยม หรือว่าถ้าเกิดทางธรรมะเขาเรียกว่ามรรคมีองค์แปด ทางสายกลาง การงานชอบ วาจาชอบสติชอบทุกอย่าง มันมีหลักธรรมะของมันแฝงอยู่ในตัว หรือว่าถ้าเกิดเป็นทางโลก ทิศทั้งแปด ทิศตะวันออกตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกเฉียงเหนือพวกนี้ นะ พอการตกแปดเหลี่ยมเนี่ย ก็จะทำให้ รูปการที่ว่า เจอแรงลมแรงๆเข้าก็จะไม่เกิดความเสียหาย ส่วนเก่งจีนที่เราเห็นเนี่ยนะ ที่เราเห็น เก่งจีนนะ เก่งจีนนี่ ของวัดถ้ำผาน้อย เป็น เทรยาน เป็นวัด เขาเรียกวัดจีน แต่เก่งจีนนี่เขาสร้างมาก่อน หลายปี แล้ว แต่ ที่คู่กันเนี่ยเพราะมันเป็นภูเขาลูกเดียวกัน แต่เก่งจีนนั้น อยู่ทางทิศตะวันออก ส่วน เจดีย์ มหาเกศแก้วของวัดถ้ำเสือเนี่ย ไปทางทิศเหนือ มองถ้าเกิดมองระยะไกลตั้งแต่อำเภอท่าม่วงมาเนี่ย ข้ามแม่น้ำมันเนี่ยมันจะเห็นเด่นตะงานตาเลย จะมีความสูงกว่าเก่งจีนหน่อยหนึ่ง นี่แหละคือที่มาที่ไปของ ระหว่างเจดีย์เกศแก้วกับ เก่งจีน ใช่วัดเดียวไม่ใช่วัดเดียวกันคนละวัด
เป็นคนละวัด
นี่พูดให้น้องๆเข้าใจ แบบนี้แหละ ตอนนี้เราก็เข้ามาในพระอุโบสถของวัดถ้ำเสือของเรานะ ภายในอุโบสถนี้ก็มี รูปภาพแต่ละชุดละชุดก็เกี่ยวกับพุทธประวัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรัสรู้ การตรัสรู้ปรินิพพาน ก็มีแต่ละภาพละภาพ ไว้ ให้ดู อย่างกับ ด้านหน้า หรือว่าตรงกับพระประธานก็ ทรง ประพฤติปฏิบัติ ทรงทรมานร่างกายของตัวเอง เพื่ออดอาหารแต่ก็ไม่พ้น ไม่ใช่ทางแห่งความสุขจึงต้องมา ฉันภัตตาหารก็มีนางวิสาขาเอาไปถวาย หรือว่าแต่ละรูปละรูปเนี่ยก็ ไม่ว่าจะเป็นการเสด็จเข้าไปในป่าเพื่อ ทรงอดอาหารก็มี ช้างหรือลิง นำน้ำผึ้งเข้าไปถวายแต่ละรูปละรูปเนี่ย ส่วนมาด้านนี้ ด้านหลังพระอุโบสถนี้ด้านหลังของพระประธาน จะเป็นการ พระอรหันต์ ทุกรูปทุกที่สำเร็จพระอรหันต์เข้ามาประชุมโดยไม่ได้นัดหมายกัน เข้ามาประชุม เพื่อไม่ได้นัดหมายกันมารวมตัวกันนี้ ทั้งหมดอาจจะ หลายร้อยรูปหลายร้อยรูปอยู่ แล้วก็ ด้านนี้ ทรงโปรดพระมารดา เสด็จจากดาวดึงส์ ทรงโปรดพระมารดา ก็ เหตุการณ์ปัจจุบันนี้ก็คือวัน ออกพรรษาหรือว่าวัน ตักบาตรเทโวโรหณะนี่นะ ส่วน ด้าน ทัประตูทิศตะวันตก นี่มีเราเทวดาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ส่วนด้านนี้ ด้านทิศตะวันตก เถิบมาอีกแถบหนึ่งก็เกี่ยวกับ ปราสาทสี่หลังเพื่อจะ ไม่ว่าจะสามหลังไม่ว่าจะเป็นฤดูหนาวฤดูฝน ฤดูร้อน ก็จะมีปราสาท ให้ประทับอยู่ ส่วนแต่ละที่ละที่ที่เราที่น้องๆได้ดูแต่ละภาพละภาพนั้นเนี่ยเกี่ยวกับ พุทธประวัติทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการ ปฐมโพธิสมภารหรือว่า ตรัสรู้ ปรินิพพาน นี่แหละ ก็ จะมาปั้นเป็นปูนแล้วก็ ทาไอ้เพ้นทอง ก็มองดูสวยแต่งานตา แต่ถ้าเกิด ที่เรามองอาจจะไม่เข้าใจตรงที่ว่า เขาไม่ได้มี ตัวหนังสือบรรยายให้เราดูถ้าเกิดเรามีหนังสือหรือว่าเขียนภาพไว้ หรือว่าเขียนเป็นตัวหนังสือเนี่ยเราจะเข้าใจอีกมากแต่ เราก็มองไปอีกแบบหนึ่งว่าที่เป็นปูนปั้นเนี่ย มันบ่งบอกถึง ช่างที่ปั้นว่าสวยสวยสดงดงาม แม้กระทั่งภายนอกพระอุโบสถเนี่ย มันก็เป็นทรงแปดเหลี่ยม ทรงแปดเหลี่ยมถ้าเกิด ตามภาษา บาลีเขาจะบอกว่าอัฏฐมุขอัฏฐะแปลว่าแปด มุขแปลว่าหน้า มีทั้งหมดแปดเหลี่ยม สังเกตได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นพระอุโบสถเจดีย์เกศแก้วหรือว่าแต่ละหลังละหลังเนี่ยเขาจะสร้างเป็น ทรงแปดเหลี่ยมหมด มันมองได้สองทาง หลักทางธรรมก็ มรรคมีองค์8ทางใต้กลาง หรือว่าทางโลกก็ทิศทั้ง8เพราะฉะนั้นนะที่เรามาได้มาศึกษาวัดถ้ำเสือนี้แต่ละจุดละจุดนะ ก็มีสิ่งสวยสดงดงามแต่ละที่
โหวันนี้เราได้รับความรู้เกี่ยวกับงานทัศนศิลป์ในวัดถ้ำเสือเยอะมากๆเลยแถมยังมีเรื่องไปเล่าให้เพื่อนๆในห้องฟังและยังมีงานไปส่งครูอีกด้วยนะ
เย้เฮ้ยแต่ว่าวันนี้เมื่อเรามาแล้วอะเราได้รับความรู้แล้วเราก็ต้องมีรูปสวยๆไปฝากเพื่อนๆนะ
อย่างนี้ต้องไปเช็คอิน อ้าว
การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ของเราเนี่ยเน้นอยากให้คุณครูและก็นักเรียนได้ร่วมกันคิดร่วมกันบูรณาการในการจัดการเรียนรู้นอกสถานที่ของโรงเรียนก็คือเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวของพวกเราในจังหวัดกาญจนบุรีอยากให้นักเรียนได้เน้นในเรื่องของการใช้คำถามถามสิ่งที่นักเรียนอยากรู้อยากเห็นแล้วนักเรียนได้ไปพบไปเห็น ด้วยตาของตัวเองแล้วนักเรียนจะได้เกิดประสบการณ์จริงแล้วสามารถนำประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของนักเรียนได้
แนวการในการดำเนินงานค่ะแหล่งเรียนรู้บูรณาการท้องถิ่นของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์กาญจนบุรีเริ่มต้นจากการจัดตั้งคณะทำงานจากนั้นจัดทำทำเนียบของแหล่งเรียนรู้ค่ะ แล้วก็ผู้บริหารรวมถึงคุณครูหัวหน้ากลุ่มสาระร่วมกันทุกภาคส่วนนะคะร่วมกันศึกษาวิเคราะห์ตัวชี้วัดนำไปสู่การบูรณาการกับหลักสูตรของสถานศึกษาซึ่งการบูรณาการในครั้งนี้เป็นการบูรณาการมาตรฐานและตัวชี้วัดในกลุ่มสาระต่างๆเข้ากับหลักสูตรของสถานศึกษาซึ่งแหล่งเรียนรู้นะคะที่เราได้นำการศึกษาจะต้องเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สามารถที่จะถอดองค์ความรู้ออกมาได้โดยที่จะต้องไม่กลับไปสอนในชั้นเรียนอีกค่ะ